นี่แหละกับว่าพี่น้องเ้อมสามัคทีคือพลัง้อมัดนีนูดเท่าไร่ก็โลหนึ่งสี่พันโลหนึ่งสี่พันได้ได้ได้โปรโลหนึ่งเลย สวดีพี่น้องมื่อนี้พาสวัสดีพี่น้องปอกกุ้งมาซื้อพวกมึกช่วงใหญ่ปอกแผนพาดับมาซื้อซื้อมึดน้องเฮ้ยซื้อกุ้งกุ้งกุ้งหล้วก็รขับปุ้นมังหงพี่น้องสีเป็นต่ำต่ำกุ้งสดพี่น้องว่ามืันนี้สีมีกุ้งใหญ่กูน้อยพี่น้องแต่ว่ากุ้งใหญ่ก็อยู่ข้างหลังเลยพี่น้องนะกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่จับกล้องวะแต่ตอนนี้ไปหาซื้อกุ้งน้อยอะดูมังได้ นาชิยูแถวลุ่มวะนะนาจิตานัา่หนหมดเลยของเขาอันนี้จะเป็นตลาดแรงเลยพี่น้องตอนนี้มาหล่อตลาดแรงพี่น้องโอ้กับถึงนำ้ำคงใหญ่ละสิฝนตกพี่น้องตลาดกับเพื่อนพี่น้อง ยาบ no ุ้ทางมาว่าเดวเป็นได้ไเได้เห็นแล้วโลเท่าไรนี่โลเจ็ดสิบรบเอาสี่สิบพ ถึงจะคิดสี่สิบพันจะคิดหาเขียดวะเดี๋ยเอาตัวจะสดให้ใน่เด้อเดี๋ยวพี่พี่น้องเด้อเป็นขัยอะไ้กุ้งอยู่เมืองชิโนนี่มาคือห้านอีกอันนึงกุ้งสดงามพี่น้องเลยผมหมดขายว่างไม่ค้าดใจดีนะพี่่น้องมค้าใจดีวะนะขอบใจขอบใจ นี่คือมึกยักะมึกยักสมสื่อขนาดนั้นอะไปไปต่อเอาซื้อกุ้งล้าไหนมเป็นรอวันนี้เป็นรอเบิ้งข้าุ้นยังขาุ้นกับมึงคงดเปิดย้พี่น้องเขได้เห็นนะบ้าลงเลาะตลาดซื้อตลาดแรกบ้านเฮาเนี่นะอัน แม่ข้ากับเนมกล้องเนีย่ย <c oughs> แม่ข้าประกยากเคลื่นเขอาในเด้นพี่นองโอการขับปุ้นมาหานี่ได้พี่น้องนะ <c oughs> ไปไปซอมังหงต่อปเป็นปเป็นใครเป็นเรียบมังหงอยู่นะ <c oughs> นูยเทนายก โลถงสี่พันถึงีได้ได้โบโลหนึ่งได้บบโลหนึ่งได้ปะเกิดมาทมีทิปอีกวันนี้บอกแฟนใจดีขนาดพี่น้องใจปปั้มขนาด ได้คนว่าบอสแพนต์มันดิครบแล้วนะโอเคโอเคครบแล้วมียังไงมียังไงมีมะคงแล้วก็กระปุลแล้วก็ฟุ้งพี่น้องปกับพี่น้องมนันดิตอนนี้กำลังกรับตลาดปิ้งไก่เิโน่ก็ขึ้นงามเลยตลาดปิด้งไก่คือเราบอสแฟนเคยมาหล่อแล้วป หอนเทือนเอนลยพี่น้อง้ฝนตกพี่น้องน้ำจนอ่างฝนตกแห้งผายอยู่เข่าซองสามมือพอดีพี่น้องอตอนนี้ก็ย่างยางนา้ำเลยนี่ฝนตกแห้งพี่น้องฝนพัดลมมาพี่น้องเลย มาดูเข้าเซโนข้างนองเลยพวกมันเาไม่ลงองซ c เพาอ่งนี้พอเป็นมาเซโนเนี่ยลุกไมแน่ว่า ่วยกันคัะขนาดซองซองเนี่ยปงน้องบอ่ว่ะเออแมนพี่น้องเออซองอ,อย่างส่ยากเลย่งลมแห้ง<ป>อันนี้แหละกรัว้บบาพี่นออออ้องเออปวอมสาม,มาัคีคือพลังปวอมราคนนี <c oughs> งานีน้อยปกติกระดไ่พก้หรอกชมอยู่บกขามามดูกันเนีอพี่น้องว่าเพื่อนสองคนพี่พี่น้องเพื่อนในวัดจด่งไผดักด่งพติดมอพี่น้องต้อเปล่นไปน้ำพีบอกสิ พอเพนก็อยากว้าวติดอ่างนิดหนึ่งเพราะว่าแพนเก่าแล้วพี่น้องเลยบ่งพี่น้องก็ลมสมพ่ออยู่เข้าหรือพี่น้องมาเนี่ย,ยติดติดติด,ตด Não, pá, né? ล้างถ้วยหากเล้วพี่น้องเลยช่วยกันนลไม้ละมือพี่น้องเงินป้าเพื่อนกำลังชิดแลด้อพี่น้องเด้อได้ได้ได้งามพี่น้องเ้ยสี่คนบุรี พี่น้องทำวามะหาดแล้วมาเลยพี่น้องเก็บข่าวต่อับเขาต่อส่วนคลิปเห้ก็เข้าไปติดตามในซ่องลุงหน้าผ้าไม่เล่นเดียวเด้อพี่น้องอลมกระแหงขนาดเนาะอยอะเลยลมผ่าวแหงสงสัยผ้าวแห้ง <c oughs> เอาลาคลิปให้น้องเนี่ ต้องฝากสองด้ยพี่น้องเด้วยองกว่าแฟนสาวนุ่งด้วยจ้า,บายบาย